ปัญหาของใหม่นะคะก็คือร่องแก้มนะคะค่อนข้างชัดขึ้นมากๆเลย แล้วก็แก้มเนี่ยดูไม่กระชับค่ะ กรอบหน้าก็ไม่กระชับเท่าที่อยากจะให้เป็นค่ะ
แค่ครึ่งเดียวนะคะ หน้าบริเวณฝั่งที่ทำแล้วอะไรเงี้ย โดยเฉพาะตรงกรอบหน้าเราจะเห็นเลยว่ามันมีความแบบเหมือนดึงจืดขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ร่องแก้มด้วยก็คือเห็นได้ชัดเลยค่ะ
Ulthera เอส พี ที Plus นะคะ มันสามารถกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวให้ผิวดูยกกระชับ มันพิเศษตรงที่มันจะสามารถยิงลงไปลึกถึงชั้นแมสเลยนะคะ จะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยดีมากยิ่งขึ้น ที่ Dermaster นะคะ เขามีเทคนิค Surgeon Line ค่ะ ยิงเข้าไปนะคะ ตรงชั้นกล้ามเนื้อของเราเองเลย ซึ่งมันจะช่วยทำให้ผลลัพธ์เนี่ยนะ มันเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เท่ากับว่ามันเป็นเหมือนการ customize ให้เข้ากับหน้าให้เข้ากับลายกล้ามเนื้อของเราเลยค่ะ
ก็ยกกระชับนะคะ ช่วงบริเวณนี้นะคะทำให้ตรงร่องแก้มเนี่ยดูตื้นขึ้นนะคะ แค่ครึ่งเดียวนะคะ หน้าบริเวณฝั่งที่ทำแล้วอะไรเงี้ย โดยเฉพาะตรงกรอบหน้าเราจะเห็นเลยว่ามันมีความแบบเหมือนดึงจืดขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ร่องแก้มด้วยก็คือเห็นได้ชัดเลย
ระหว่างทำนะคะ ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยนะคะ แถมพอทำเสร็จปุ๊บหมอบอกเห็นผลเลยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังรู้สึกถึงความแตกต่างแล้วเลยนะคะทำแค่หนึ่งครั้งเนี่ยผลลัพธ์ยาวนานถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ กรอบหน้าดูชัดขึ้น firm ขึ้นค่ะ ใหม่ชอบมากๆเลยค่ะ ประทับใจมาก เครื่องแท้เทคโนโลยีกระชับผิวไม่ต้องผ่าตัดหน้าเรียวยกกระชับต้อง Ulthera ที่ Dermaster นะคะ
Dermaster.